สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะฮะ ตอนนี้ผมเสียบหูฟังเพื่อความคมชัดนะครับ เรามาดูความสามารถของแอป Thai Astrology Plus หรือ TAP กันต่อนะครับ พอดีมีผู้ที่สนใจนะครับ ก็สอบถามมาว่าโปรแกรมดูละเอียดได้ถึงขนาดไหนคะ ถึงมุมสะท้อน และห้องต่างๆ ไปถึง moon type Gibson full moon etc การวางฤกษ์ด้วยไหมคะอ๋อ อันนี้เป็นคำถามที่ ที่ซับซ้อนนะ แล้วก็หลายเรื่องนะครับ ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมเนี่ยเดี๋ยวเป็นเรื่องของการดูดวงด้วยนะครับ ถามว่าโปรแกรมดูรายละเอียดแค่ไหนนี่ มุมสะท้อนได้อยู่แล้ว ห้องต่างๆหมายถึงเรือนนะ house ใช่ไหมฮะ moon type ก็การเป็นตั้งดวง full moon new moon อะไรเงี้ยนะครับ วางฤกษ์อันนี้อยู่ที่ความรู้ทางโหราศาสตร์นะครับ ว่ามีหลักการดูได้ไหมและวิจารณญาณของท่านเป็นอย่างไร ผมจะตอบเฉพาะส่วนอันนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้คลิปมันสั้นๆ ก็คือการเลือกตั้งดวง moon type full moon อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ที่ในโปรแกรมก็จะอยู่ที่เมนูยูเรเนียนนะครับ แล้วก็สารพัดมาเลือกที่ดวงรายปีเดือนวัน ก็คือดวงรายปีดวงรายเดือนดวงรายวันนะครับ อยู่ที่ปุ่มนี้นะครับสำหรับการตั้งดวงที่เรียกว่ามีมาแต่โบราณ ผมเรียกว่าเป็นดวงดวงศักดิ์สิทธิ์นะ ก็มีหลักการดูเรื่องของการตั้งดวงรายปีรายเดือนรายวันเป็นการเฉพาะนะครับ ตั้งดวงหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ใช้ดวงนั้นดูไปตลอดปี ตั้งดวงขึ้นมาก็ดูไปตลอดเดือนเป็นต้นนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมว่าท่านที่ถามมาก็จะสนใจเรื่องของโหราศาสตร์สากลนะไม่เชิงเป็นโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะครับ ส่วนการวางฤกษ์นี่เป็นเรื่องของหลักการและกรรมวิธีนะที่หลายๆขั้นตอนหรือหลายๆมุมมองประกอบกันนะครับแต่ก่อนนะฮะมุมสะท้อนนี่เข้าใจว่าก็คือปัจจัยสะท้อนนะหรือดาวสะท้อนแล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เราอธิบายยาว เอาไว้ก่อนนะ ห้องต่างๆ อันนี้น่าจะหมายถึงเรือน เรือนชะตา หรือ house อ๋อนี่ แอนติเซียนะ แอนติเซีย นี่เป็นเอกพจน์นะ ถ้าเป็นพหุพจน์ก็จะมีพันโลก แล้วก็ moon type อันนี้ก็คือดวงจันทร์ดวง moon type นี่น่าจะก็คือ moon phase นะ moon phase นะครับ ก็ดาวทำมุมจันทร์ทำมุมกับอาทิตย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มศูนย์องศาเล็ง อันนี้คือปุรานามีหรือ full moon นะก็ศูนย์นี่ก็คืออมาวสี new moon นี่เป็นเรื่องที่แรงๆนะครับ ในยูเนียนเราจะใช้อมาวสีเป็นหลักนะครับ ถ้าครึ่งเฟสไม่เต็มวงกลมก็เป็นร้อยแปดสิบ ถ้ามากกว่านี้ก็เป็นเก้าสิบนะครับ แล้วก็เป็นสี่สิบห้าแล้วแต่จะใช้กันไปนะครับ ก็คือ ส่วนการวางฤกษ์นี้ก็แล้วแต่เท่ากับกรรมวิธีหลายขั้นตอน โอเคครับ กลับมานะฮะวันนี้เราแตกคำถามแล้วกลับมาอยู่ที่ moon type นะครับ moon type นี่มาเที่ยวที่ดวงรายเดือนนะครับ เช่น อันนี้ตัวเลือกดวงรายเดือน ผมติ๊กไว้ว่าเป็นอมาวสี เอา new moon เท่านั้น แล้วก็ refresh ครับ ออกมาโปรแกรมไม่ธรรมดา สามารถหา new moon ให้เราในช่วงปีจรนะครับ สองพันยี่สิบสอง ไล่เดือนตั้งแต่ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ขึ้นมา สองพันยี่สิบสาม หนึ่ง ไปถึง สิบสอง แล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ ก็คือบวกลบประมาณ สาม ปีนะครับ เพื่อว่าความง่าย พอเราเลือกอันนี้มาปั๊บนะเราก็ไปตั้งดวงใช้เป็นกำเนิดนะหรือจะใช้เป็นจรก็ได้นะครับ เราดูเดือนนี้แล้วเราดูเดือนถัดไปอีกอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมตั้งดวงกลับมาก่อนติ๊กๆทางขวาผมชอบ สมมติว่าเอาดวงไข่ขึ้นมาเป็นฐานนะ แล้วเราอยากจะดูเศรษฐาทวีสิน ไปที่ยูเนียนนะสารพัดแล้วก็ดวงรายปี เราอยากจะดูดวงจรเปิดยูเนียนแล้วก็วงดวงให้มีสี่วงนะครับ แล้วเราก็มาที่สารพัดนะครับ ก็ดูว่าเราจะดูดวงของเดือนไหน เราก็ตั้งเป็นจรขยับไปทีละหนึ่งช่วงของ moon phase นี่เองนะครับ หลังจากนี้ก็จะมีปูรณมีจะเอาด้วยไหมนะครับ refresh มันก็จะมีฟูทั้ง new moon full moon แล้วก็อื่นอีกนะฮะ Lunar Return นะครับ แล้วก็สิบหนึ่งส่วนสิบหก ของทินวัตร Solar Return ก็คือ นี่ Solar Return มันคืออาทิตย์กลับมากลุ่มที่เดิมเนี่ยนะฮะแล้วก็มี Solar Engage อันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มของดวงรายเดือนเนี่ยเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ แนะนำเพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดี